ช่วงเช้าวันนี้ทอล์กข่าวแรกอาจจะเป็นเรื่องหนักๆสักนิดนึง
ครับ
นะครับย้อน แล้วก็คลี่ปมนะครับคดีลอบยิงเอ็กซ์จักรกฤษพานิชผาติกรรมครับอดีตมือปืน อดีตนักแม่นปืนทีมชาตินะครับโดยเราจะไล่เลียงไปตั้งแต่วันที่เอ็กซ์จักรกฤษเนี่ยถูกลอบยิงจนเสียชีวิต
ใช่ครับ
นะครับคารถสปอร์ตปอร์เช่บ็อกสเตอร์สีดำนะครับทะเบียนของเขาก็คือชสเสือนะครับ2223กรุงเทพมหานครครับไปถูกลอบยิงในขณะขับออกจากซอยรามคำแหง166นะครับเพื่อมาหาภรรยาแพทย์หญิงนิธิวดีผู้เจริญยศที่อยู่ในหมู่บ้านละแวกเดียวกันเมื่อวันที่
อืม
19 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับตลอดระยะเวลาในการสืบสวนในช่วงแรกสืบสวนสอบสวนนะครับใช้เวลาไม่นานเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เริ่มตัดประเด็นอื่นๆออกไปทั้งหมดคุณธีรยุทธ์นะครับโดยพุ่งประเด็นไปที่ความขัดแย้งในระหว่างครอบครัวเลยนะครับเชื่อแน่ว่าเป็นเพราะว่าสาเหตุ
ครับ
คนที่ทราบความเคลื่อนไหวของเอ็กซ์จักรกฤษนะครับในการออกจากบ้านในการเดินทางในวันนั้นเนี่ยมีอยู่เพียงไม่กี่คนเท่านั้นเอง
ฮะ ใช่ครับ
นะฮะ
ก็เลยทำให้ประเด็นการ ตัด ปมต่างๆค่อยๆตัดออกไปทีละข้อทีละข้อทีละข้อจนเหลือเรื่องของคนใกล้ชิดในครอบครัวเนี่ยนะฮะนับตั้งแต่วันที่ตำรวจแถลงเรื่องของการตัดประเด็นเนี่ยก็ราวๆสักสัปดาห์2สัปดาห์นะฮะเรื่องว่า
ครับ ครับ
โฟกัสไปที่ประเด็นเรื่องของครอบครัวเนี่ยนะฮะจนกระทั่งจับกลุ่มคนร้ายได้นะครับผู้ต้องสงสัยได้นะครับที่ ยิงคุณ เอ็กซ์ จักรกฤษเนี่ยนะฮะคราวนี้เนี่ย ตัวของมือปืนที่รับหน้าที่ยิงคุณ เอ็กซ์ จักรกฤษเนี่ย ไปจับได้ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ
ครับและได้ซัดทอด
ก็ ซัดทอดนะฮะไปที่ทนายความส่วนตัวของแพทย์หญิงนิธิวดีซึ่งก็คือภรรยาของคุณ
ฮะ
X เนี่ยฮะว่าเป็นผู้จ้างวาน ซึ่งสามารถขยายผลตามจับผู้เกี่ยวข้องแล้วก็ผู้จ้างวานได้ ท้ายที่สุดคือคนที่ใกล้ตัวคุณ X มากที่สุดด้วยก็คือฝั่งของภรรยาฝั่งของคุณแม่ภรรยาด้วย
ครับคุณแม่ภรรยานางสุรางดวงจินดา
ครับ
นะครับว่าเป็นผู้เกี่ยวข้องด้วยเราไปดูรายละเอียดของการจับกุมนายจีรศักดิ์กลิ่นคล้ายนะครับมือปืนที่ยิงมือปืนอย่างเอ็กซ์จักรกฤษอีกทีหนึ่งนะครับ
ฮะ
เมื่อวันเสาร์ที่ 9 พย.ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับพลตำรวจโทคำรณวิทย์รูปทูปกระจ่างนะครับผบชน.เนี่ยพร้อมด้วยพลตำรวจตรีประยนต์ลาเสือครับ ก็ได้ร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมตัวนายจีรศักดิ์กลิ่นคล้ายอายุ 33 ปีนะครับมือปืน
อืม ฮะ
ที่รับสารภาพว่ายิงเอ็กซ์จักรกฤษครับ โดยจับได้ที่จังหวัดชลบุรีครับเบื้องต้นของการสอบปากคำนั้น คนร้ายก็สารภาพว่าร่วมกันก่อเหตุมีทั้งหมด 4 คนครับโดยยังมีผู้ต้องหาอีก 2 คนที่หลบหนีอยู่ขณะนี้ชุดสอบสวนนะครับบก.สูงสุดบกชน.เนี่ยกำลังลงประกบในพื้นที่ต่างจังหวัดแล้วและคาดว่าจะสามารถจับกุมได้ทั้งหมดนอกจากนี้การเค้นสอบผู้ต้องหา 2 คนโดยเฉพาะยิ่งนายจีรศักดิ์ซึ่งเป็นมือปืนนั้นรับสารภาพว่าได้รับการว่าจ้างมาจากคนใกล้ชิดของนาย
ครับ
ของครอบครัวนะครับ
ครับ
ทางฝ่ายหญิงนะครับให้มาสังหารในราคาค่าจ้างหลักแสนบาทครับ
ฮะ ครับคราวนี้เนี่ยตำรวจก็ค่อยๆไล่สืบสาวราวเรื่องย้อนกลับมาเรื่อยๆนะฮะเมื่อจับมือปืนได้ค่อยย้อนกลับมาเนี่ยโดยตัวของมือปืนเนี่ยเขาบอกว่าได้รับการติดต่อมาจาก
ครับ
นายสันติหรือว่าทนายอีทเนี่ยนะฮะ
ครับ
ทนายอีททองเสมครับอายุ 28 ปีเมื่อ เดือนกันยายนนะครับการติดต่อจ้างวานในครั้งนี้นะครับโดยทนายอีทเนี่ยได้ติดต่อไปยังนายธวัชชัยหรือว่าอ้น เพชรโชตินะครับอายุ 33 ปีให้ทำหน้าที่ขับรถจักรยานยนต์นะฮะยี่ห้อ
ครับ
Honda รุ่นสกูปี้สีชมพูดำอีก 100,000 บาท
นี่ ยืนยันข้อมูลนะว่าเป็น Honda Scoopy จริงๆนะฮะ
ใช่เพราะว่าตอน
ตอนข่าวตอนแรกที่ออกมาบอกว่าไม่น่าจะใช่
เป็น
Honda
คันใหญ่ใช่ไหมฮะคราวนี้ก็ไปดูโฟกัสแล้วว่าถึงนั้น น่าจะเป็นรุ่นเล็ก
คือหนึ่งในนั้นหนึ่งคันในนั้นนะฮะอาจจะไม่ใช่เป็นทั้งหมด
ครับ
นะครับแต่ว่าก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยโดยได้ค่าจ้างประมาณ
ฮะ
100,000 บาทนะครับ
ครับ
โดยได้รับการติดต่อจากทนายของหมอนิ่มนั่นเองนะครับซึ่งนายจิรศักดิ์ได้สารภาพว่าได้เฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวของนาย X เนี่ยมาประมาณ10วันจนกระทั่งสบโอกาสครับขี่รถจักรยานยนต์ช่วงแรกเนี่ยขี่ไปแล้วก็ไปสวนกับรถของนาย X กลางซอยรามคำแหง174
ฮะ
หลังจากนั้นจึงได้วกรถนะครับแล้วก็ติดตาม X จักรกฤษไปพอได้จังหวะเหมาะก็ประกบเข้าไปยิงที่ฝั่งกระจกคนขับถึง5นัดครับปรากฏว่าจะยิงต่อคุณยยุทธปืนลูกกระสุนเกิดขัดลำกล้อง
ครับ ขับลำกล้อง ก็เลยจบที่5นัดตรงนั้นนะฮะ
ฮะ
แล้วก็แยกย้ายกันหลบหนีไปโดยที่ก็ไม่ได้รู้นะฮะว่า
ครับ
คนที่ไปยิงเขาเนี่ยคือบุคคลที่มีชื่อเสียงคือ X จักรกฤษพนิษฐาธิกรรมนะฮะ
ฮะ
ส่วนตัวของเขาเองเนี่ยหมายถึงว่าตัวมือปืนเนี่ยนะครับเขาบอกว่าประกอบอาชีพเนี่ยขายธุรกิจเกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะฮะสาเหตุที่รับงานต้องการเงินมาใช้จ่ายโดยรู้จักกับทนายอีทในผู้ว่าจ้างในวงเล่านะฮะรับงานนี้เป็นครั้งแรกอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุตอนนี้เอาไปคืนให้ทนายอีทเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห
คือ อันนี้นั่งฟังหรือว่าอ่านจากเนื้อข่าวเนี่ยณวันที่ยิงเนี่ย
ครับ
สิ่งหนึ่งคือที่ตำรวจโฟกัสไปคือว่าแสดงว่าก็รู้ความเคลื่อนไหวของคุณเอ็กซ์ว่ากำลังจะเดินทางไปไหนหรือเส้นทางการเดินทางเพราะว่ายังไงก็ต้องตระเวนดูอยู่แล้วว่า
ครับ
จะไปไหนอะไรยังไงเส้นทางสะดวกหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
แต่ไม่รู้นะว่าคนที่จะไปยิงนั้นน่ะเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงนะครับมือปืนสารภาพแล้วก็คงไม่รู้ด้วยว่าเป็นมือปืนระดับทีมชาตินะที่ตัวเองไปยิง
ฮะครับ ฮะ ครับ
นะครับก็ไปรับงานเป็นครั้งแรกสารภาพแต่ว่าก็สารภาพเช่นเดียวกันว่าเคยโดนคดีอื่นมาแล้วเหมือนกันนะครับสำหรับมือปืนที่รับงานในครั้งนี้ส่วนอาวุธปืนเนี่ย
ครับ
เอากลับไปคืนทนายอีสนะครับเราก็ไม่ทราบว่าหลังจากนั้นหลักฐานสำคัญเนี่ยไปอยู่ที่ไหน
ฮะ อยู่ไหนใช่ในตัวเนี้ยตัวของปืนเนี่ยนะฮะไปอยู่ที่ไหนเนี่ยนะฮะ
ปกติเขายิงแล้วก็ทิ้งกันเนี่ย อันนี้เอากลับไปคืนทนายนะครับแล้วทนายจะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวก็ต้องติดตามนะครับโดยเรื่องของ
ครับ
เอ็กซ์ จักรกฤษเนี่ยตัว X เองก็บอกว่าประเด็นที่จะเกิดขึ้นที่เขาถูกปองร้ายเนี่ยเรื่องของเสียงในคลิปนะครับ X ได้พูดเนี่ยเสียงในเทปนี่ก็บอกว่าเรื่องของการชิงสมบัติจากเซฟธนาคารเนี่ยแหละเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดรุนแรงที่สุด
ฮะ ครับ นะฮะ ใช่ครับ
นะฮะ
อันนี้คือฝั่งของ X นะฮะซึ่งเป็นผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับแต่ว่าใน
ครับ ครับ
ในเนื้อข่าวเนี่ยจากการสารภาพต่างๆนะเรายังไม่เห็นเรื่องของประเด็นสมบัตินะฮะ
อืม
เราจะเห็นเรื่องของประเด็นความขัดแย้งเรื่องของการทำร้ายร่างกายนะครับซึ่งเดี๋ยวจะได้เล่าให้ฟังต่อเนี่ยนะฮะคราวนี้เนี่ยเมื่อติดต่อ
อืม
อันนี้คือเรื่องของมือปืนนะฮะ
ฮะ
คราวนี้ก็จะกลายเป็นการซัดทอดมาเรื่อยๆแล้ว
ครับ
เราไปดูว่าที่มาของมือปืนคนนี้เนี่ยมายังไงนะฮะหลังจากจับมือปืนได้เมื่อวันเสาร์นะครับที่ 9 พฤศจิกายนวันอาทิตย์ ทางตำรวจเนี่ยได้แถลงผลการจับกุมต่อนะครับซึ่งก็จับกุมนางสาววรพันธ์ภูรีหรือว่าคุณแหม่มมนตรีอารีกุลนะฮะอายุ
ครับ
46 ปี อาชีพเนี่ยเป็นพนักงานบริษัทหลักทรัพย์แห่งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นผู้ที่ติดต่อกับนายสันติทองเสมหรือว่าทนายอีทที่อายุ 28 ปีนี่นะครับให้จัดหามือปืนมายิงนายเอ็กซ์จักรกฤษ
ครับ
โดยจับกุมได้ที่ลานจอดรถอาคารออลซีซั่นย่านลุมพินีนะครับระหว่างการแถลงข่าวเนี่ยก็มีคุณพ่อของคุณเอ็กซ์มาร่วมรับฟังด้วย
ครับ ครับก็คือเจ๊แหม่มเนี่ยยอมรับเลยว่าตัวเองเป็นนายหน้าในการที่จะว่าจ้างนะครับให้มือปืนมายิงนายเอ็กซ์จักริดแต่ว่าตัวเธอเองเนี่ยไม่ได้รับส่วนแบ่งแต่อย่างใด
ครับ ครับ
นะครับจากการสอบสวนเนี่ยเจ๊แหม่มได้ให้การว่ารู้จักกับแพทย์หญิงนิธิวดีมานานร่วม7ปีครับเนื่องจากเป็นลูกค้าคลินิกเสริมความงามของแพทย์หญิงนิธิวดีครับต้องเข้ารับการรักษาทุก3เดือนและเป็นผู้ชักชวนให้แพทย์หญิงนิธิวดีหรือหมอนิ่มเนี่ยลงทุนในตลาดหลักทรัพย์นอกจากนี้ยังมีความสนิทสนมคุ้นเคยกับครอบครัวของแพทย์หญิงนิธิวดีรวมถึงนายเอ็กซ์จักริดด้วย
ครับ
นะครับก็คือสนิทกับทั้งสองฝั่งเลยทีเดียวนะฮะก่อนเกิดเหตุประมาณ 3-4 เดือนนางสุรางดวงจินดาซึ่งเป็นมารดาของหมอนิ่มเนี่ยได้มาปรึกษาว่าหมอนิ่มถูกนายจักริดซึ่ง เสพยาเสพติดเนี่ยใช้กำลังข่มเหงอย่างรุนแรงอยู่เป็นประจำเกรงว่าหมอนิ่มและลูกจะได้รับอันตรายซึ่งตนเองก็รู้สึกเห็นใจ
ฮะ
นางสุรางเป็นอย่างมากเพราะตนเองก็ประสบปัญหาในลักษณะเดียวกันนะครับจึงได้พานายสันติซึ่งมีความสามารถในการจัดหามือปืนไปทำความรู้จักกับนางสุรางจนกระทั่งวันที่
ครับ
29 กรกฎาคมนะครับเริ่มมีการติดต่อเนี่ย แล้วก็ชัดเจนขึ้นตั้งแต่เดือนกรกฎาคมแล้วนะฮะคุณธีรยุทธ์นะครับ
ครับ ฮะ จนกระทั่งเรื่อยมาจนกระทั่งถึงปลายเดือนกันยายนเนี่ยนะฮะ
ครับ
มีการจ่ายเงินสดงวดแรก 600,000 บาทแล้วก็เพื่อให้จัดหามือปืนยิงฝั่งของ ทีมสังหารเนี่ยนะครับทีมลอบยิงเนี่ยนะครับก็
ครับ
บอกว่ามีเงินเรื่องเงินสดเนี่ยขอเพิ่มอีกเป็น 600,000 บาทเนี่ยนะทั้งหมดเป็น
อืม
1.2 ล้าน คราวนี้เนี่ย มีตามเนื้อข่าวการแถลงข่าวของคุณแหม่มหรือว่าเจ๊แหม่มเนี่ยนะฮะก็มีการพูดถึงว่าเอ๊ะแล้วแพทย์หญิงนิธิวดีเนี่ยรู้เรื่องหรือเปล่า
ครับ อืม
ในระหว่างที่มีการพูดคุยกันเนี่ยเขาบอกว่าตอนที่คุยเนี่ย ภรรยาของคุณเอ็กซ์จักริดเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยนอนรักษาในโรงพยาบาลเรื่องของการแท้งลูกอยู่
อืม
ในขณะที่ฝั่งของคุณแหม่มเนี่ยก็คุยกับคุณแม่ของหมอนิ่ม
ครับ อืม
เขาบอกว่า ตัวของหมอนิ่มเนี่ยตอนนั้นไม่ได้ทราบเรื่อง น่าจะมาทราบในช่วงของงานศพอันนี้เป็นจากคำให้การของคุณแหม่มนะฮะน่าจะมาทราบเรื่องตอนงานศพของคุณเอ็กซ์จักรกฤษณ์แล้ว
ครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นจุดตัดสินสำคัญสุดท้ายว่าใครจะโดนลงโทษหนักเบาขนาดไหน
ครับ
นะครับเรื่องของการจ้างวานฆ่าเรื่องของการสมรู้ร่วมคิด
ฮะ
นะครับทั้งหมอนิ่มและแม่จะเกี่ยวพันแล้วก็โดนโทษหนักเบาต่างกันหรือไม่อันนี้ก็รายละเอียดต่างๆจะต้องไปดูอีกทีหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ ฮะ
นะครับแต่ว่าหมายจับนั้นถูกออกมาแล้วนะครับทั้งหมอนิ่มแล้วก็ มารดาครับโดยภายหลังจากการแถลงข่าวของเจ้าหน้าที่ตำรวจกับนางสาววรพันธ์ภูรีหรือว่าเจ๊แหม่มเนี่ยนะครับเสร็จสิ้นลงทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการควบคุม พยานคนนี้นะครับนางสาววรพันธ์ภูรีไปทำการสอบปากคำต่อก่อนที่จะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติหมายจับแพทย์หญิงนิธิวดีและนางสุรางมารดานะครับในข้อหาจ้างวานฆ่านายเอ็กซ์ จักรกฤษต่อไปทั้งนี้รายงานข่าวระบุว่าหมอนิ่มได้ถูกเรียกตัวมาสอบปากคำตั้งแต่คืนวันเสาร์ที่ 9 พย.ที่ผ่านมานะครับและในวันนี้มีรายงานข่าวว่าทางแพทย์หญิงนิธิวดีนะครับได้ติดต่อจริงๆก็มีรายละเอียดคือไปติดต่อสสปวีณาหงสกุลด้วยนะครับพร้อมกับมารดาของเธอเนี่ยว่าจะเข้ามอบตัวในวันจันทร์ที่
ครับ
11 พฤศจิกายนเวลา 11 นาฬิกาครับส่วนมารดานางสุรางดวงจินดานั้นยังไม่มีรายงานข่าวว่าจะติดต่อขอมอบตัวเมื่อใดนะครับ ก็ดูกันครับวันนี้รายละเอียดจะเข้ามอบตัวจริงไหม
ใช่ครับ
นะครับแล้วจะมา หมอนิ่มคนเดียวหรือจะเอาแม่มาด้วยนะครับแล้วสสปวีณานี่จะมาด้วยจริงหรือเปล่า ก็ติดตามกันต่อ
ฝั่งคุณพ่อคุณ X นี่บอกว่า
ครับ
ถ้าลูกชายของตัวเองหมายถึงว่าหมายถึงคุณ X เนี่ย
ครับ
ทำร้ายร่างกายจริงๆทำไมถึงไม่ใช้กระบวนการทางกฎหมายเพื่อลงโทษลูกเขา
ครับ
ทำไมถึงต้องเอาถึงชีวิตด้วยนะฮะในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็พูดถึงเรื่องของการความคับแค้นใจเรื่องของการถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยนะฮะ
ครับ แต่ตัว X เองระบุว่าเป็นเรื่องสมบัติ
ครับนะ
นะครับก็ ที่คุณธีรยุทธ์พูดก็ถูกคือลูกใครใครก็รัก
ครับ
นะฮะแต่ว่า กรรมแล้วก็ผลกระทบทั้งหมดเนี่ยจะไปตกอยู่กับหลานนี่แหละสิคุณธีรยุทธ์นะฮะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับคุณพ่อไม่อยู่แล้ว
ครับ ครับ
คดีจะไปกระทบกับคุณแม่ขนาดไหนและจะต้องติดคุกและรับโทษขนาดไหนเนี่ย ที่น่าห่วงก็คือลูกของเอ็กซ์ จักรกฤษ
ครับ
แล้วก็หมอนิ่มนั่นเองครับ
ครับ เรามีเส้นทางเรื่องของการลอบยิงคุณ X
ครับสรุปอีกครั้งหนึ่ง
จักรกฤษพนิษฐาธิกรรมมาสรุปให้ดูเป็นชาร์ตเนี่ยนะฮะว่าเส้นทางเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
นะครับ ครับ
ฝั่งซ้ายบนนะครับดูจากซ้ายไปขวาเนี่ยนะครับก็เป็นฝั่งของภรรยาคุณ X แล้วก็คุณแม่นะครับก็คือแพทย์หญิงนิธิวดีและคุณสุรางดวงจินยาเนี่ยนะฮะก็ไปปรึกษาแล้วก็จ้างวานนะครับก็คือคุณแหม่มเนี่ยแหละฮะ นางสาววรพันธ์ภูรีมนตรีอารีกุลซึ่งเป็นเพื่อนของคุณหมอนิ่มก็เป็นลูก
นี่จาก
ฮะเป็นลูกค้าสถาบันเสริมความงามกันอยู่
ครับ นี่จากการให้การของคุณแหม่ม
นะฮะ คุณแหม่มนะฮะจากการพูดของคุณแหม่มเนี่ยนะฮะคราวนี้เนี่ยคุณแหม่มก็เหมือนเป็นคนที่เป็นนายหน้าไปจัดหา
นะครับ ครับ
มือปืนว่าจะเป็นใครในการที่จะมายิงครั้งนี้
ครับ
ซึ่งก็ไปติดต่อคุณสันติทองเสมหรือว่าทนายอีทนะฮะให้ไปหาติดต่อมือปืนอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ก็ไปหามือปืนเพื่อมายิงคุณเอ็กซ์ จักรกฤษ
โดยมือปืนระบุว่าทนายอีสเนี่ยไปพบไปคุยกันในวงเล่าแล้วก็ติดต่อว่าจ้างนะครับ
นะฮะ ครับ
สุดท้ายก็ลงมือก่อเหตุครับลอบยิงเอ็กซ์ จักรกฤษณ์พานิชผาติกรรมจนเสียชีวิตไปนะครับนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดของคดีนี้ซึ่งคืบหน้าขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ถือว่ารวดเร็วเกินคาดนะคุณวีรยุทธ์นะฮะ
ครับ ก็ราวๆสักเดือนหนึ่ง4 สัปดาห์นะฮะราวๆนั้นนะครับ
ครับ ก็อาจจะเพราะความเป็นคดีอื้อฉาวด้วยแล้วก็คุณพ่อของเอ็กซ์ จักรกฤษณ์ก็ตามติดเรื่องราวนี้ตลอดเวลานะครับและแสดงความเชื่อมั่นว่าสุดท้ายตำรวจเนี่ยนะครับจะหาตัวคนร้ายที่ถูกต้องนะครับมารับโทษในที่สุดนะครับ
ครับ ครับ นะฮะ
นั่นก็คือเรื่องราวร้อนๆที่เกิดขึ้นก็ต้องตามต่อถึงการมอบตัว
ครับ
ในวันนี้ของหมอนิ่ม 11 นาฬิกานะครับเราไปดูกันพรุ่งนี้จะมีการอัปเดตข่าวต่อเนื่องนะครับ
ครับ